เมื่อเพื่อนบ้านสามนาฬิกาเราท้าทายเราก็ควรจัดให้เขาสักหน่อยนะคะ จากล่าสุดการประกวดมิสชามที่จัดขึ้นที่เวียดนามทางกองประกวดให้นางงามทำ วี ดี อาร์ พี อาร์ ประเทศของตัวเอง และเพื่อนบ้านสามนาฬิกาขาประจำของเราก็ทำแบบนี้ทุกเวทีนั่นคือการใส่ชุดไทยแล้วก็บอกว่านั่นคือชุดของประเทศเขา ชุดไทยไปแล้วหนึ่งแต่ยังมีอีกสองนั่นคือการที่นางบอกว่าสโลแกนของประเทศนางก็คือ The Land of Smile
The Land of Smile.
ก๊อปหนึ่งก๊อปสองก๊อปสามก๊อปไปเรื่อยๆ ซึ่งในคลิปนี้เนี่ยยังไม่มีคนไทยไปคอมเมนต์เลยนะคะ เท่ากับว่าเวลาที่ต่างชาติเข้ามาอ่านคอมเมนต์เขาก็จะเข้าใจว่านี่คือชุดของประเทศสามนาฬิกาจริงๆ ถ้าเราไม่ไปคอมเมนต์ไม่ไปแสดงตัวว่านี่คือชุดไทยแน่นอนค่ะ เขาจะยิ่งได้ใจแล้วก็จะทำการสื่อสารแบบนี้ซ้ำๆๆๆจนเกิดภาพจำและท้ายที่สุดเราอาจจะต้องสูญเสียวัฒนธรรมและชุดไทยไป คอมเมนต์เยอะๆ คอมเมนต์ฉ่ำๆให้พวกเขารู้ว่าถ้าเธออยากได้ชุดไทยอยากได้วัฒนธรรมไทย เธอต้องอดทนกับคอมเมนต์ที่เสียดสีให้ได้ทนให้ได้นะครับเพื่อนขา แต่ถ้าเกิดว่าเธอทนไม่ได้กับคอมเมนต์ของคนไทยก็แค่เลิกใส่ชุดไทยก็แค่นั้นเองค่ะเพื่อน